ถ้าเป็นสายจากตาแห้งแล้วเราไปตัดแว่นสายตาแล้วมีผลเสียไหมคะ
ค่ะก็จริงๆอันเนี้ยเป็นภาวะที่เจอบ่อยมากว่าสายตาเอียงแล้วเอ๊ะทำไมจากเคยชัดไม่ชัดก็เลยไปตัดแว่นที่ร้านแว่น
อืม
ปรากฏร้านแว่นเนี่ยจริงๆจะรู้ตั้งแต่ร้านแว่นแล้วเพราะว่าเวลาวัดค่าเดี๋ยวแกนนี้ก็เอ๊ะชัดเดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกแกนนี้อีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนนี่อีกแล้วเปลี่ยนเรื่อยๆก็คือร้านแว่นก็จะบอกว่าให้ไปตรวจตาหรือไปรักษาตาก่อนพอรักษาโรคตาแห้งแล้วค่าแกนเอียงถ้าเป็นของจริงก็จะเป๊ะมากขึ้นเราก็จะค่อยตัดแว่นแต่ก็มีเหมือนกันที่คนไข้ที่ตัดแว่นมาแล้วนะคะแต่พอตัดไปก็ยังรู้สึกว่าไม่สบายตาปวดตาตาเบลอเป็นเป็นหายหายมาพบจักษุแพทย์ก็รู้เลยพอตรวจปุ๊บแกนเอียงเยอะเลยตาเป็นแผลถลอกเยอะ
รักษาอือฮึ อืม อืม
มีค่าสายตาเอียงเยอะมากแบบนี้เราก็จะให้รักษาจนแผลหายชั้นน้ำตาดีแบบนี้พอวัดปุ๊บค่าสายตาเอียงหายหมดเลยในกรณีแบบนี้เราก็จะเขียนใบรับรองแพทย์ไปให้ไปเคลมกับที่ร้านแว่นว่าค่าสายตาเอียงไม่มีและร้านแว่นส่วนใหญ่ก็จะรับประกันเคลมประมาณปีหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนแว่นให้เป็นค่าสายตาจริงหลังจากหาย
ก็ต้องรักษาก่อน อืม อ๋อ
จากโรคตาแห้งแล้วค่ะ
อ๋อก็ดีใครรักษาตาแห้งได้ก็จะหายจากตาเอียงเนื่องจากตาแห้ง
ค่ะ